สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 3 แล้ว ทางช่องมาดามคำนวณ2เนาะค่ะเนาะ คลิปแรกจะเป็นของลาวสตาร์ คลิปที่ 2 สิเป็นฮานอย คลิปที่ 3 สิเป็นลาวสามัคคี คลิปนี้สิเป็นลาวสามัคคี มีทุกวัน มีทุกวัน สามคลิปนี้จะมาแบบนี้ทุกวัน สายขยันไปลาวสามัคคี ลาวสามัคคีมีสามรอบเด้อค่ะเด้อ มีรอบลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP เนาะ เมื่อวานของเลขมีที่มาเข้าไป 55 <coughs> รอบสุดท้ายเนาะ รอบลาว VIP แล้วก็เลขเด่นประจำวัน โอ เลขเด่นแปดเซียนดัง เข้าไปเต็มๆ 61 16 เข้าตัวกลับ แต่ว่าเข้าว่าปัง เพราะว่าแค่สามหาง ไปรอบที่สองพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าจังใด ไผสิตามกับไผ ของเลขมีที่มาเข้าไปสองงวดติด เข้าหลายคนเด้ แปดเซียนดังนี่รอติดตามของไผเนี่ย ล็อกกิ๊กพารวยก็เข้าเนาะ นั่น ล็อกกิ๊กพารวยก็เข้า ของน้องนับเงินก็เข้า แล้วก็มีของไผอีก ของดารามาดามก็ไป โอ้ เข้าหลายคนพ่อแม่พี่น้อง เอา มายาวๆ ไปนำกันบาดนี้ มักของผู้ใดจิ้มของผู้นั้น ชอบของใครตามของคนนั้นเนาะ แต่ว่าของเลขมีที่มาของเพิ่นสองงวดติด มื้อนี้เฮามาจับตามอง เรามาจับตามองเลขมีที่มาจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหม เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคีสามลาว 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง 28 29 48 49 49 48 เบิ้ลจะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 249 248 224 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 28 48 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 248 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กเข้าไปงวด รอบแรกเด้อค่ะเด้อ 81 ตรงๆ แบบบ่ต้องกลับ 81 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามอง มื้อนี้เฮามาตามต่อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มา ว่าจะเดินต่อไหม <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ล็อกยิกพารวย คนสวยใจดีให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 68 69 78 79 เบิ้ลก็จะเป็น 66 77 3 ตัว 3 หาง 678 679 667 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 รูดที่ 7 เน้นไปที่ 78 79 3 ตัวเน้น 2 หาง 678 โอ้ 679พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เน้นไปหางเดียว 679 เด้อค่ะเด้อ <coughs> อ่ะแคปหน้าจอ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อะเหืออะแฮมอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ยังบ่ทันได้เซาอยู่ ผู้ใดไข้เป็นโดนๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นไข้ดอก เป็นหวัดเป็นไอซื่อๆแล้วบ่ฮู้เซาวันนี้แหมโอ้ยซุมื้อนี้โรคหลายเนาะ มันมาตามอากาศ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พี่น้องเนาะ ว่าทุกคนเพิ่นก็รักษาสุขภาพดีอยู่นั่นแหละมาดามก็บอกแต่หมู่เจ้านั่นว่าซั่นแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องมาดามช่วงนี้สุขภาพอ่อนแอเนาะทั้งๆที่บ่เคยเป็นหยังมานานจัดแล้วเด้ตอนมาดามอยู่ชะอำมาดามบ่เคยเป็นคันขึ้นมาแถวอีสานนี่อากาศเพิ่นเปลี่ยนแปลงดูเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอยู่ชะอำเพิ่นจะมีประมาณว่ามีลมแล้วก็บรรยากาศเพิ่นก็สิคันร้อนก็บ่ร้อนแรงเพราะว่าบรรยากาศเพิ่นมีลมมีหยังเนาะแล้วก็หนาวก็บ่หนาวแรงทางนั้นอ่ะไปต่อบัดนี้ของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องน้องนับเงินเป็นจั่งใดมีผู้ใดได้ผู้ใดตามของน้องนับเงินคนสวยบ่24รอบแรกตรงๆแบบไม่ต้องกลับวันนี้วันใหม่ไปต่อ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี3ลาว7กับ4 2ตัว4หาง70 79 40 49 2ตัวเน้นไปที่7รูดที่7เน้นไปที่70 79เน้นให้แค่2หาง4หางแข็งๆบ่มีเบิ่นบ่มี3ตัวคงที่ตลอดสุดยอดคนสวยใจดีน้องนับเงินกราบขอบคุณขอบคุณนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเป็นประจำเนาะทำหน้าที่สุดๆเลยให้ลาวสามัคคีทุกวันแล้วก็ลาวพัฒนาอีกเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่อยู่นำกันเนาะน้องนับเงินคนสวยไผสิไปกับดารามาดามบาทนี่เสียงดังแน่เด้เข้า24ตรงๆเด้แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะว่าจังใดไผสิไปนำบ่มื้อนี้มาไปเด้เอาเพิ่นคือจังหนีบไว้บ่แม่นเพิ่นเข้าอยู่บ่วันที่12พ่อแม่พี่น้อง13หลุดตัวนี่12ไปอยู่12ไปอยู่13หลุดมื้อนี้ไปใหม่ ใครจะตามของดารามาดาม เอาแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคี 3 ลาว 1 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 12 13 52 53 เบิ้ลก็จะเป็น 11 55 3 ตัว 3 หาง 152 153 115 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 13 53 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 153 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มคือได้ไปตั้งสอง โอ้ย แตกบนล่างตัวนั้น ของเซียนหนุ่มแตกบนล่าง เอาของเพิ่นไว้ใต้ห้องเจ้าของเซ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแก่ตัวแท้นี่ แม่นบ่ ของเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง เซียนหนุ่ม โอ้ย ขอโทษขออภัยลูกชายกก มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ มีผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นบ่ แฟนคลับเพิ่นมีเด้เซียนหนุ่ม ไปรอบสุดท้าย เข้าบนล่าง โอ้ ผ่าน ผ่าน พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดได้นำ ผู้ใดได้ดีใจนำเด้อมื้อคืนนี่ คันผู้ใดไปนำเพิ่นตลอด เป็นใดน้อคุณป้าไปนำเพิ่นบ่มื้อคืนนี่ อ้าว เซียนหนุ่มให้มาวันนี้ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ไปต่อตามติด เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 12 13 32 34 เบิ้ลจะเป็น 11 33 3 ตัว 3 หาง 132 134 113 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 13 32 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 132 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นซองสุวรรณ ซองสุวรรณบ่เดินตัวนี้ ฟังได้ซองสุวรรณ แต่ว่าลาวไป ลาวพัฒนา ลาวไปเด้อ ซองสุวรรณเด้อ ลาวไปลาวพัฒนา สองงวดติดเด้อค่ะเด้อ เข้าไปติดตามชม โอ้ บ่ทันได้ลง บ่ทันได้ลง ยังบ่ทันได้ลง มื้อนี้สิลงลาว โอ้ สิลงรัฐบาลไทยก่อนจั่งสิรัวๆ พุ้นน่ะ ของซองสุวรรณน่ะ เข้าสามงวดติดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ วันที่ 13 11 12 ของเพิ่นเข้า แล้วมาหลุดมื้อวานกระจุยปาด คือเฮ็ดแฟนคลับคักแท้ มื้อนี้ไปใหม่เด้ มื้อนี้ไปใหม่เด้ เข้าสามงวดติดหยุดเฉย ซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคี สามลาว 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 90 91 10 11 เบิ้ลจะเป็น 99 3 ตัว 3 หาง 910 9 9 1 9 1 1 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 90 91 โอ้ 90 10 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 910 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของสองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ เข่าสามงวดติดแล้วหยุดสั่งมั่งอ้าวเป็นของลับนางฟ้ากับบ่ผ่านบาทบาทจังใดลับนางฟ้า ลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านไม่ไปวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับลับนางฟ้าไปต่อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยคือไอแฮมอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แล้วบ่ทั่วจักปานใดสิเศร้าอ่ะไปต่อบาดนี้ผู้ใดสิไปกับลำนางฟ้าเป็นจังใดต่อแบบใดคือยังบ่เบิ่งประวัติเราเนี่ยโอ้เราแตกสามตัววันที่ 11วันที่ 12 13โอ้หยุดไปสามงวดติดมื้อนี้งวดที่สี่วางใดไปแตกสามตัวบ่นี่ รับนางฟ้าสาวน้อยคนสวยวัยละอ่อนให้มา1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 1415 34 35 เบิ้ลจะเป็น 11 33 3 ตัว 3 หาง 314โอ้ย 134 135 113 2 ตัวเน้นไป 2 หางเน้นไปที่ 34 35 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 134 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าสาวน้อยคนสวยรวยทรัพย์ เอ้าใช่ล่ะ ยังบ่ทันฮอดเที่ยอันฮอดของช่องของช่อเชษใช่บ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มา รูดใดล่ะบู๊ยเว้าตาเสยของเพิ่นบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยว่าสิว่าซั่นดอกมื้อนี้ไปใหม่ตามต่อวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อชอเชษชัยให้มารูดลาวสามัคคีสามลาว 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 90โอ้ยเบาคักเนาะแมนอยู่ 90 89ก่อนค่ะ 89 81 90 9 90 10 2 ตัวเน้นไปโอ้เบิ้ลจะเป็น 9911เอามาดามเจ้าคือไปฆ่าไปของให้เนี่ย3 ตัว 3 หาง 890 810 991 สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ 898 89 90 สามตัวเน้นเม็ดเดียว 890 อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ไปต่อโอ้ยบ่ผิดบ่แม่นมาดามเด้อ อ่านของเพิ่นจังได๋มาอ่านของอ่านค่าคักแท้ ไปต่อเป็นเลขเด่น 8เซียนดังเป็นจังใดสายขยันได้นำเพิ่นบ่ประวัติเป็นจังใดคือบ่ให้เบิ่งประวัติลืมตัวล่ะ เดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดินดีเด้อค่ะเด้อเดินดีเดินดีพุ่นน่ะจับคู่นี่เข้าหลายรอบเด้ เข้าหลายงวดคักอยู่พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ้าผู้ใดทุนหน่อยไปนำเลขเด่น8เซียนดัง ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้3ลาว ลาวสามัคคีแล้วก็ลาว สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP เนาะ3ลาวรูด3ลาวไปเลย เลขเด่นลาวสามัคคีรูด3ลาวเด่นสุดๆ9เม็ดเดียว2ตัวรองมี4กับ7จับคู่ก็จะได้3หางจะมี94ไปกลับนำพ่อแม่พี่น้อง94 97 47เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่น8เซียนดังลาวสามัคคีกราบขอบบุญขอบคุณ8เซียนดังแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ